นี่คือสปอตไลท์ Super Bright ซี โอ บี หนึ่งพัน วัตต์ ตัวใหญ่ที่สุด ไฟสว่างส่องไกลมากๆ สปอตไลท์ ซี โอ บี รุ่น Super Bright หนึ่งพัน วัตต์ ใหญ่สุดในไทย สปอตไลท์ ซี โอ บี รุ่น Super Bright นะครับ ไซส์ใหญ่ของเราก็จะมีรุ่น แปดร้อย วัตต์ และก็รุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ มีทั้งแสงขาวและก็แสง warm นะครับ สว่างและก็ที่ต้องการแสงพุ่งนะครับ ตัวนี้ก็อย่างเช่นสนามไดกอล์ฟนะครับ ที่ส่องออกไปเป็นระยะหลายร้อยเมตรนะครับ แล้วก็เป็นสนามฟุตบอลนะครับ สนามบอลขนาดใหญ่ แล้วก็ลานตากนะครับ อาคารโกดังสินค้านะครับ ส่องตึกส่องอาคารนะครับ หรือว่าตามวัดก็ส่องเจดีย์ทรงสูงส่ององค์พระนะครับก็ใช้ได้หลากหลายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่รุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะ ตัวงานเนี่ยเป็นงานพรีเมียมนะครับ ดีมากๆนะครับ body ก็เป็น body อลูมิเนียมนะ มาดูเนื้องานกันหน่อยนะครับ ตัวนี้นะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นชิป ซี โอ บี นะ ก็จะเรียงตัวอยู่ด้านบนเป็นชิปกลมๆนะครับ ชิปละ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ซึ่งทั้งหมด หนึ่งพัน วัตต์ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ชิปนะครับ และก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะใส่เป็น driver นะฮะ ใส่ driver เอาไว้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนชิป เปลี่ยน driver ก็สามารถเปิดจากด้านหลังได้นะครับ นี่คือตัวงานนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกนิรภัย แล้วก็ตัวงานนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ อย่างดีนะครับ หนามากๆ แล้วก็ตัว body นี่หนักครับ หนักมากๆนะฮะ คือคนเดียวยกไม่ขึ้นนะครับ ที่ขาด้านข้างนะครับ ตัวนี้ขาก็จะให้มาแบบหนาเลยนะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมเช่นกันนะครับ แล้วก็มีน็อตสองตัว สองจุดอยู่ตรงนี้ ก็คือตัวนี้คลายออกปุ๊บ แล้วก็คลายตัวนี้ออกก็จะสามารถปรับขาได้นะครับ ปรับขาขึ้นลงได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่องไปที่สนามส่องไปที่ลาน แล้วก็ปรับองศาของโคมไฟได้เลยนะครับ เรามาทดสอบความสว่างและก็มุมกระจายของแสงกันนะครับ นี่ก็คือรุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ รุ่น Super Bright นะครับ ก็จะส่องในลักษณะส่องพุ่งออกไปนะครับ พุ่งออกไปข้างหน้านะครับ นี่ระยะที่ผมส่องไปนะครับ ไปจนถึงจุดที่ผมยืนอยู่นะฮะ ก็อยู่ที่ระยะ สี่สิบ เมตรนะครับ นี่ก็จะให้เห็นถึงความเข้มของแสงนะครับ แล้วก็มุมกระจายแสงตัวนี้ก็มุมกระจายแสงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ แน่นอนครับไฟใหญ่ๆ สว่างๆ แบบนี้ก็ต้องติดที่สนามฟุตบอลนะครับ สนามกีฬาสนามซ้อมนะครับ หรือจะเป็นสนามไดกอล์ฟนะครับ หรือบริเวณไซต์งานไซต์ก่อสร้างนะครับ แล้วก็จุดที่เราต้องการความสว่างมากๆ ก็คือต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับ